มาจ้ากูต้าส้มเลือดสามสายพันธุ์ค่ะ ตัวนี้ก็คือฮอตตัวฮิตตัวฮอตตัวฮิตในต่อต่อเลยแม่ เออใครยังไม่เคยลองทานนะคะ วันนี้จัดโปรให้เลยพี่ๆค่ะไม่มีเอ่อไม่มีโปรแบบนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเข้ามาในไลฟ์หนูแล้วนะคะ แม่ใครที่เป็นเอ่อพี่ๆที่แบบเพิ่งเจอกันนะคะเพิ่งเข้ามาเจอกันกดติดตามได้เลยแม่รอรับคูปองซ้ายมือบนได้เลย วันนี้น้องจัดโปรให้เลยพี่ๆขาซื้อหนึ่งได้ไปอีกหนึ่งรวมเป็นสองกระปุกเนาะจากราคาเต็มสองห้าเก้าวันนี้แม่จ่ายเพียงแค่หนึ่งห้าเก้าเท่านั้นลดมาก ไม่มีใครทำราคาแบบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นแค่เข้ามาแล้วเห็นราคาจึ้งๆแบบนี้แม่ไม่ต้องลังเลเลย รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินภายในไลน์ได้เลยนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ ตัวเนี้ยนะแม่เป็นแบบเกี่ยวกับผิวล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเหมือนคนพักผ่อนน้อย เหมือนคนโทรมเหมือนคนที่แบบอ่านหนังสือกลางคืนดึกๆทำงานดึกๆไม่มีเวลานอนนอนไม่ครบแปดชั่วโมงแม่ กดกูต้าส้มเลือดไปทานได้เลย กดกูต้าส้มเลือดไปทานได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้แบบว่า เราเนี่ยมีความแบบสดใสขึ้น เออ ใครที่แบบอยากสดใสอยากกลับไปเป็นแบบเด็กน้อยแม่ กดตัวนี้ไปทานได้เลยจะได้เหมือนผิวแบบมีความเป็นเด็ก เหมือนผิวอายุแบบเอ่อสิบสี่ อีกครั้งเลยค่ะนะคะ ทานยังไงทานแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋าจะส่งฟรีไหมคะจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจ้ะกี่วันถึงคะเอ่อตัวเนี้ยนะแม่กรุงเทพปริมณฑลไม่เกินสามวันถึงเลยจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่เกินอ่า สามถึงสี่ วันถึงเนาะแต่จริงๆแล้วกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยน้องคิดว่าสองวันก็ถึงแล้วแม่เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยหนูลองส่งมาสมุทรปราการก็คือแป๊บเดียวถึงเลยพี่ๆขานะคะใครที่ยังไม่กดยังไม่เก็บน้องบอกเลยราคามันจะดีดเด้งไปเป็นราคาเต็มปกติน้องขายเนาะกระปุกหนึ่งสองห้าเก้าแต่วันเนี้ยจัดให้ซื้อหนึ่ง อ่ะคุณพี่จ่ายอ่ะคุณพี่จ่ายหนึ่งหนูให้ไปอีกหนึ่งรวมเป็นสองกระปุกเหลือแค่เท่าไหร่หนึ่งห้าเก้าเท่านั้นแม่แอดมินบอกเหลือไม่ถึงห้าออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะห้าออเดอร์สุดท้ายใครยังไม่กดใครยังไม่เก็บระวังไม่ทันเพื่อนนะคะกดไปทานได้เลยทานยังไงคะทานตอนท้องว่างได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นตอนเอ่อเช้าก่อนเอ่อหลังตื่นนอนหรือว่าจะทาน ก่อนนอนก็ได้นะคะตอนท้องว่างแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นได้ไปกี่หนึ่งกระปุกมีกี่แคปคะหนึ่งกระปุกมียี่สิบแคปวันนี้พี่ๆได้ไปทั้งหมดสี่สิบแคปเพราะว่าหนูจะให้ไปสองกระปุกจ่ายเพียงแค่หนึ่งห้าเก้าเท่านั้นเลยแม่จ๋าสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะรอรับสินค้าได้เลยนะคะใครที่แบบกำลังลังเลอยู่น้องบอกเลยไม่ทันเพื่อนแน่นอนตอนนี้เหลือไม่ถึงสามออเดอร์สุดท้ายสามออเดอร์สุดท้ายค่ะใครยังไม่ชำระเงินนะคะรีบชำระเงินได้เลยแม่ก่อนที่ราคามันจะเด้งไปเป็นราคาเต็มน้องกลัวราคามันดีดไวมากๆเลยแม่เพราะว่าหนูตั้งไว้แค่สต็อกเนี่ยไม่เกินกี่ออเดอร์เท่านั้นเนาะเหลือไม่ถึงสามออเดอร์เท่านั้นใครจะกดรีบกดรีบเก็บอุ้ยสองออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะแม่ใครจะกดใครจะเก็บนะคะรีบกดรีบเก็บได้เลยปกติหนูขายเอ่อสองห้าเก้าวันนี้คุณแม่ซื้อหนึ่งได้ไปอีกหนึ่งรวมเป็นสองกระปุกจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยค่ะรีบกดรีบเก็บได้เลยแม่นะคะก่อนที่ราคามันจะเด้งไปเป็นราคาเต็มนะครับ